ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งกะได้เดินทางลงมาทงไฮทงหน้าของคุณยายไล่เนาะค่ะกะตามหาคุณยายไล่เนาะค่ะว่าคุณยายไล่นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันอีกแล้วเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ออกลูกเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ออกลูก เพิ่นว่าเพิ่นฝันยามใดเพิ่นกะมีโชคเนาะค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้ออกลูกยามใดคุณยายไล่นี่กะ มีโชคค่ะ ค่ะตอนนี้เจ้คำสามตัวเต็งกะ อยู่แถวๆกระท่อมน้อยของคุณยายไล่เนาะค่ะ กะทงไห้ทงหน้าคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ความฝันของคุณยายไล่สิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮากับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายไล่พร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายไล 30 ค่
สวัสดีจ้าจ้าจ้า
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะคุณ
จ้า
สวัสดี
ยาย
จ้า
ค่ะคุณยาย
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยาย ฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาคุณยายคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่บ่ได้มาโดนเนาะคุณยายเพิ่นก็ กลางเว้นมาเพิ่นก็มาอยู่พี่ค่ะท่านผู้ชมก็ได้เดินทางมานำคุณยายมาฮอดนาคือเก่าล่ะค่ะมาหม้องเก่าค่ะท่านผู้ชมต้น บักม่วงหิมพานต์เนาะค่ะเนาะหม้องคุณยายให้ตัวเลขแม่นค่ะท่านผู้ชม รอบนี้ก็มีโอกาสได้มาทุ่งไร่ทุ่งนาของคุณยายค่ะได้มาขอโชคขอลาภนำเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะ ค่ะรอบนี้คุณยายเพิ่นก็มีแนวทางความฝันแล้วก็แนวทางตัวเลขดีๆเด็ดๆเนาะค่ะเนาะคุณยายเพิ่นสิให้ตัวใดงวดนี้ก็ฟังจากปากของคุณยายพร้อมๆกันค่ะ คุณยายฝันว่าจั่งใดคะรอบนี้
โอ้ยแม่ฝันว่าแม่ได้ออกลูกแล้วจะไปใส่มาใส่ดอก มาหอดมาเจ็บท้องเนาะ
ค่ะ
เจ็บท้องแม่ก็ แขนทวงแต่กี้มันโบราณแขนทวงได้แม่นั่น
ค่ะ แต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นสิบ่จักเนาะ
บัดมัน บ่จักดอกสมือเพิ่นหาแต่อนามัยแม่บ่เคยออก อยู่อนามัยดอก
ค่ะ
ค่ะ
พันเข็นอันมานี่มาหอดมาเจ็บท้องเว้ยเจ็บท้องอยู่เฮือน
อืม
แขนทวงขึ้นแล้วบาดนี่ว่าเป็นหยังท้องมันยังคือเฒ่าเลยคือมีลูกขึ้นว่านะแม่ว่านะ
ค่ะแขนทวงสิออกลูก
ค่ะ
เออ ออกบาดเจ็บเจ็บแห้งแล้วบาด มันก็ชวนเบ่งนะ
ค่ะ
อืม
เบ่งแอะแล้วบุยเออ
จนได้เบ่ง
เบ่งจนได้เบ่งบาดนี่มันก็ว่ามันปวดในขาในแข้งในกดในดากนั่นละ
โอ้ ในความฝันบ่ค่ะ
ค่ะ
เออความผันบาดมือเจ้าของยังไปจกเออจก
อืม
ถือหัวพอดีถือหัวเด็กน้อย
ถือหัว ค่ะ
บาดเด็กเป็นออกมาเป็นผู้ชายได้ผู้ใหญ่
อืม
จกถือหัวพอดี
จนได้ออกเป็นคนออกมา
จกจกถือหัวแล้วก็ออกมาน้ำมือจังซี่บ่
มันก็ ออกมือนี่ล่ะ
ค่ะ
ธรรมดาคันออกยากเขาจะดึงนอหมอได้นี่นอ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
นี่มันบ่ได้ตกเข้าไปมันถือหัวเล็กน้อย
ค่ะ
แม่ก็กำออกมาเลย
อืม โอ้
เอามือกำออกมาเลย
ค่ะค่ะ
มาเบิ่งบัดมันเป็นผู้ชาย
ค่ะ
ผู้บักใหญ่หนึ่งเลย บ่ได้ดอก 3 กิโลหมอนั่นแม่ออกยาวสันเบ่งเอเอวะ
ค่ะ ค่ะ
เบ่งยากกะลีมันใหญ่
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ประมาณ3 โล
ประมาณ3 โลพี่
อื
มันก็ออกยากที่บ้านนี่ท้องคลอดมันหน่อยเนาะ
ม ในความฝันกับฝันว่าออกยาก
ค่ะ
ออกยากของพันก็ออกยากเบ่งจ
บ่ยาย เออ
นว่าเอแล้วว่ะ
แต่ว่าออกอยู่แม่นบ่
ออกอยู่
อืมค่ะ
เบ่งจนเมื่อยเนาะคุณยายเนาะ
เบ่งจนเมื่อยบัดจกออกไปเห็นหัว
จนได้เอามื อนี่ล้วง
ค่ะ
มือจก
เข้าไปในช่องคลอดเนาะ
จกกำหัวมันออกมา
ค่ะ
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 กำออกมาเลยแล้ว มันตุนะ
ค่ะ
มันสิออกเลยล่ะมันสิหน่อยหน่อยสิออกแต่
อืม ค่ะ
ค่ะ
มันค่าในวางบามันนะคุณว่าสมมติว่า
ก็ในความฝัน
ค่ะค่ะ
ในความพัน
เนาะค่ะ ค่ะ
บาดนี้ก็ซ่อมมือของว่า เพิ่นก็ระยะให้เศร้ามีแห้งอยู่ได้เจ็บท้องนั่น้
โอ
ค่ะ
ค่ะ
เทื่อที่สามเบ่งออกลุดเลยบาดนี้กำออกมาเลยบาดนี้
อืมเพิ่นออกมานี่เพิ่นไห้บ่ค่ะยาย
ค่ะ
โอ้ยเพิ่นก็อันนี้แล้วมันหนาอุตุคือลูกอีสานนั่น
เพิ่นฮ้อง เออ เพิ่นก็สิไห้ฮ้องไห้แอแอคือภาษาเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ
นะแก้มจนเป็นพ่วงเหรอ
มันก็สิเจ็บแน่เนาะของยุ้มหัวกำหัวมันเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
โอ้มันสิออกเด้อแม่ก็เอามือส่วนแล้ว
อืม
ลุกออกมาเลย
ค่ะ
ค่ะ
คุณยายเคยฝันว่าได้ออกลูกบ่ค่ะ
บ่เคย กำลังพันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืมกำลังเคยฝันเนาะ
ออกลูกหาคนเจ็ดคนบ่ทันพันอยู่เถื่อได้เขาก็พันอยู่นี่จังว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
อันเบ่งหลายจนเมื่อย ว่าเจ้าของพันได้บาดนี่
ค่ะ
ตื่นมาว่า
ค่ะ
อืม
เจ้าของพันว่ากูคือมีลูกสำเถาคือวานนะ
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ ไปมาบาดนี้โอ้ยจังนี้นอกกูนี่ว่า บักกแต่กี้กับพื้นไฟนอกเขา
ค่ะ
ข้างบกอมกำบาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
ออกผู้เดียวไดพ่อใหญ่เขาบ่เห็นได
ออกผู้เดียว
อืม
ออกอยู่เฮือนผู้เดียว
หมอตำแยอิหยังก็บ่มี
บ่
เฮ็ดเองออกเองเบ่งเอง
เฮ็ดเองออกเอง
แขนทวงหนึ่งกับแขนเอง
แขนทวงมัดมันบ่สูงแม่นบอกเพราะเขายื้อขึ้นนี่
ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็เอาเสือกมัด น่วงเลยนะซ้ำว่าให้มันหลุด
ค่ะค่ำค่ะ
เสือกมักย้อนลงมาเพราะเลยมือกำ
พอได้มือกำโยกขึ้นหน้าเวลามันเจ็บนะคือตะกี้นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะคุณยาย
ค่ะค่ะ
คำว่าทวงนี่เขาก็เอาเสือกไปผูกแล้วก็โยนลงมาเนาะ
ผูกแล้วผูกก็ใหม่แหละเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันแข็งเขาก็
ค่ะ
ค่ะเขาก็
เวลาเขามันส่วนเบงเขาก็ยื้อขึ้นสิตัว
ค่ะเขาก็เอิ่นทวง
สมัยที่กี้เนาะ
สมัยตะกี้
ค่ะ
บางคนนั่นคันเพิ่นเอาเสือกก็ว่าเก็บมือเพิ่นก็เอาผ้าแพร่เนาะ
เอาแพร่
ค่ะ
เขียน
ค่ะ
ผ้าแพร่มาเขียน
โอ้เขาว่า
ค่ะ บ้านนี้ถ้าให้คุณยายนั่นตีเป็นตัวเลขนี่สิตีจังได
ง่วยแม่ตีเป็นตัวเลขเนาะ
ค่ะ
051ลุย
051
051 52
ค่ะ
มือก็หาเด้เล็กน้อยก็1
ค่ะ
152ก็ได้เอา0ขึ้นใส่ก็ได้
ค่ะ
51 52นี่
ค่ะ
15ก็ได้เนาะ
ค่ะ
มันเด็กหน่อยเด้เด็กหน่อยผู้หนึ่ง มือก็อันนี้เด้
เมื่อก็หาเนาะค่ะเนาะ
มือกะ เขาไปสาวหัวเนาะ
คัน สาวหัว
ค่ะ
ค่ะมือ
คันสิตีน้ำเก่าเด้อกำกับเก่าแม่นบอก
ค่ะ
ค่ะ
951ก็ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
คันตีเป็นน้ำเก่าเนาะค่ะ
เอาตัวนี้ละเอาตัวนี้ละ
951ก็ได้เนาะยายเนาะ
หัวก็ได้ตัวอันกำเนาะเขา
ค่ะ
ค่ะ
กำหัวมันนั่นออกมานั่น
กำหัวค่ะ ค่ะ
อืม
หัวก็หาอยู่แล้วเนาะคุณยายเนาะ
อก
อืมหัวก็หา
ค่ะ
บ้านเลขที่คุณยายบ้านเลขที่เท่าใด
124
หนึ่ง
124 เพราะว่าออกคลอดลูกอยู่บ้าน
ค่ะ
คล
เนาะ
อดอยู่บ้านแล้ว
เพราะว่าบ่ได้ไปโรงพยาบาลบ่ได้ไปหยัง่เนาะ
บ
อายุคุณยายเด้ค่ะ
ง่าย69เด้อ69ปีเขามานี่
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
68ย่าง69บ่คุณยาย
เออ8 วิทย์แล้วปีใหม่นั่นปีใหม่เขามามันยัง69
69ย่าง70แล้วเนาะ
เออปีหน้าก็70ตัว
ค่ะ
ค่ะ ก็อยาก70อายุของคุณยาย
เออเท่านี้ล่ะ
คุณยายฝันแนวนี้คิดว่าคุณยายสิมีโชคเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยเฮาว่า
คิดว่า
คันเฮาพันเห็นเด็กน้อยเฮาได้เงิน
ผู้เทื่อ
นี่ได้อุ้มผมเนาะ
ได้อุ้มพร้อม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ลูกตัวนี้เราสิผากมาให้อีแม่ว่าหรือเลขเขาเลขแม่บ่จังว่าแม่เขาว่าทีละ
ค่ะ เนาะค่ะก็
ค่ะ
เออ
บ่แน่เนาะยายเนาะ
แต่ว่ามักกูมูตัวไหน
ห้วย051เลยเว้ยเฮา
อืม
051เนาะ
051ค่ะ
เลขมักของคุณยาย051ฝันว่าได้คลอดลูกเนาะมือกำหัวออกมา
ค่ะ
เออกำกับเก่าก็ได้
ค่ะ
951เอาเลข3ตัวได้นี่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มันก็อยู่วางนี่นะเว้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้เนาะยายเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ต้องละ บ่มีหยังลูกๆเอาเท่านี้แล้วมันละมันพอแล้วนะ
ค่ะ ขอบ ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลข
บัดนี้ โค้งสุดท้ายจังอันนี้พังอีกก่อน
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะคุณยายค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
สวัสดีจ้าจ้า
ะ
ขอบคุณค่
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะคุณยาย
ะ
จ้า
ค่ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายไล่30เนาะค่ะสายาเพิ่นกะ30เนาะค่ะ เพิ่นกะเอิ่นกัน30สายาของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นนี่ เป็นอาจารย์มาแล้วค่ะถือเลขมานี้ แต่30ออกพุ่นเนาะค่ะ เพิ่นกะเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ กะ ตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นฝันค่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นเจ็บท้องออกลูกเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นกะ ตีตัวเลขเพิ่นจากความฝันของเพิ่นเนาะค่ะ051ค่ะ5152ค่ะ951ค่ะ อายุของคุณยายกะ69ย่างเข้า70ค่ะท่านผู้ชม69ย่างเข้า70เพิ่นว่าเนาะ กับบ้านเลขที่เพิ่นกะ124ค่ะ16กุมภาพันธ์2567ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆแนวทางดีๆเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ